ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีค่ะ นกกระจิบนกกระจอกร้องจิบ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 บ้านของคุณแม่ธรรมชาติค่ะ คุณแม่ผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะผ้าหลุดจำนำค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองค่ะ ค่ะผ้านี้ค่ะเขาเรียกว่า ช่องทางน้ำไหลค่ะรหัส6นะคะช่องทางน้ำไหลค่ะคุณแม่เห็นเขาใส่แบบนี้ไปช่วงไปทำบุญสวยนะคะมันจะสลับสีสลับลายสวยค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะรับผืนเดียวคุ้มค่าค่ะมีหลายลายหลายสีนะคะรหัส6ค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลค่ะหลายสลับสับลายกันหลายสีก็สวยไปอีกแบบค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ
โอ้ยสิว่า โอ้ย <laughs>
รหัส5ค่ะตัวนี้รหัส5นะคะช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะพอราคานี้พอหยิบพอจับนะคะไป ช่วงนี้ค่ะช่วงจะเข้าทำบุญเข้าพรรษาแล้วค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆใส่ไปทำบุญนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ
ไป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 สวัสดไป ไปไป อย่ามา เอาสวัสด
ค่ะนี่ก็ 1,500 บาทนะคะ
เออเนาะ เอาทำไม
ค่ะ 1,500 บาทผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะเป็นสีฟ้าสวยๆนะคะใส่ไปบุญช่วงวันแม่ค่ะ เดือนนี้เป็นเดือน ค่ะเป็นวันเข้าใกล้จะเข้าวันเข้าพรรษาแล้วนะเดือนสิงหานี้นะคะเป็นวันเข้าพรรษาค่ะ ค่ะ ค่ะ 1,000 ค่ะ 1,500 บาทนะคะเป็นสีฟ้าค่ะสวยค่ะ ค่ะราคานี้พอหยิบพอจับค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็สวยค่ะเป็นขอนะคะ ค่ะนี่ก็รหัส3ค่ะ เพราะเป็น เขาเรียกว่า ค่ะช่องทางน้ำไหลนะคะ สวยค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกพื้นงามทุกพื้นค่ะ 1,500 บาทนะคะ สวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ เป็น ช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ คนไหนยังไม่เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่ถ้าลูกหลานทำถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ให้ add ไลน์ค่ะ คุณแม่จะส่งภาพให้ดูทางไลน์ค่ะ ค่ะ มันคุยโทรศัพท์โทรถามกันได้ เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้แต่เราต้อง ค่ะ ท่านทักมาเหมือนสมมติว่าหมายเลข2แบบนี้ค่ะ มันตรงกันกับที่ท่านทักมาไหมคุณแม่จัดให้ค่ะ ค่ะ เราอยากให้เห็นภาพด้วยกันค่ะ บางทีคนแก่คนเฒ่าเหมือนคุณแม่นี่แหละ บอกว่า มันอยากให้เห็นลาย เห็นลายอยู่ค่ะ เห็นลาย เห็นลายแม่อยู่ค่ะ แม่ยกผ้าขึ้นก็เห็นลาย มันเห็นลายใน YouTube ค่ะ ก็อยากเห็นลายแบบ ภาพนิ่งค่ะ เราขยายภาพดูได้ค่ะ ในไทม์ไลน์ ค่ะ คนเฒ่าคนแก่ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่นะคะ ให้ลูกให้หลานดูให้นะคะ ถ้าทักมากับคุณแม่ค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ช่องทางน้ำไหลรหัส2นะคะ สวยค่ะ ค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ เป็น เขาจะมัดหมี่ลายนั้นลายนี้ออกมาใส่กันมาประ ค่ะ มาสอดคล้องกันก็สวยดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ 1,500 บาทค่ะ ผ้า3ตะกอ ความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ ใส่ทีไรก็สวยนะคะ ผ้าไหมค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ สวยไม่จืดจางค่ะ ผ้าไหมเนี่ยค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างค่ะ 1,700 บาท 1,500 บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน วันนี้วันพระนะคะ ขอน้อมบูชาทุกท่านค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ วันนี้วันพระนะคะ ขอบคุณค่ะ